พี่ก้อย Wedding Planner ไปเล่าให้พี่โอฟังใช่ไหมอาโอเค
ใช่ พี่บอกว่าพี่อ่ะแม่งเป็นแบบเดียวคือฟังภาษาอังกฤษอ่ะเหมือนต้องการฟังทุกคำพอฟังบางคำเหมือนไม่เข้าใจแล้วมัวจะแปลไปหน้าหน้าก่อนหน้านี้ไอ้หลังๆมาใหม่
อืม
แม่งหลุดเลย
อืม อืม
แล้วพอมันปุ๊บนะก็บอกว่าเชื่อกูไม่รู้เรื่องนะตามไม่ทันหรือไม่รู้เรื่องอ่ะเลยรู้สึกตัวเอง
เออ
จะพูดเสมอว่า กูฟังไม่รู้เรื่องอ่ะเออภาษาอังกฤษกูไม่ค่อยเก่งชอบพูดอย่างเงี้ย
อา
แต่ทางที่ ก็ได้บ้างที่แบบไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆๆๆค่ะ
แต่เหมือนกับตัวเองอ่ะพยายามจะแปลทั้งหมดให้เข้าใจอย่างเงี้ยแต่ ทั้งที่เข้าใจนะคือ
อืม
มันต้องจับ keyword หรืออย่างเงี้ยแต่
อืม
มันแกะไม่หมด คือมันยังติดตรงที่แบบเออกูอยากฟังให้มันเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมเซฟ get เลยค่ะโอ้โฮพี่
อ่า
get เลย
และไอ้ก้อยก็บอกว่า โอ้ยพี่มันหนูเลยเนี่ยแปลว่าพี่อ่ะติดความ perfect เหมือนหนูแล้วกูคิดกูไม่ได้ perfect คือแบบ
<laughs>
มันเหมือนเราสะดุดอะไรอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนเวลาเราเคยเป็นไหมเวลาอ่านหนังสืออ่ะ
ค่ะ
สองสักสองสามสองสามบรรทัดหนึ่งหรือสองบรรทัดเอาแค่หนึ่งประโยคอ่ะ
ค่ะ เออ
พออ่านแล้ว เครียดสะดุดอ่ะ กลับไปย้อนอ่านอีกหนึ่งรอบอ่ะ
อา
ประโยค get แล้ว จนถ้าไม่เข้าใจคือไม่ยอมข้าม
อืม
อาจจะข้ามว่าโอเค
เข้าใจเลย
หรืออาจจะไม่ใช่แบบไม่เข้าใจเลยแล้วไม่ยอมข้ามไม่เนี่ยแต่ว่า อ่านคือยังมีการย้อนใส่
อืม
แล้วถ้าไม่เข้าใจก็ช่างแม่งละอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เดี๋ยวอาจจะเก็บข้างหน้า ก็อาจจะปะติดปะต่อได้แต่บางทีคือมันจะหงุดหงิดตัวเองว่าแม่งมัน คืออ่านประโยชน์ อยากเข้าใจมันอะบางที
อืม
อ่านผ่าน ไม่เข้าใจกลับไปอ่านรอบมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันอ่านหนังสือซ้ำเพราะฉะนั้นอ่านหนังสือก็เป็นคนไม่อ่านหนังสือเร็ว
อืม อืมอืม
เพราะมัน
อืม
คิดว่าน่าจะเป็น pattern เดียวกัน
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งที่พี่โอเข้าใจเนี่ยแหละค่ะ คือ pattern เดียวกัน และพี่จะสังเกตได้ว่า pattern อันเนี้ยไม่ได้เกิดจากการฟังไม่ออก ถ้าพี่สังเกตดูนะ แต่มันเกิดจากพี่เป็นคนแบบไหนอยู่หลังใช่เปล่าพี่อะเหมือนกับพี่ก้อยเลยที่พี่ก้อยพูดกับพี่อะว่าเป็นคนติด perfect เซฟอะก็พูดกับพี่ก้อยแบบนี้เลยว่าพี่รู้ไหมว่าพี่เป็นคนติด
อืม
perfect มาก พี่รู้เปล่าสิ่งที่อยากจะบอกนะพี่ก้อยเหมือนพี่เลยตอนแรกอะไม่กล้ายอมรับว่าจริงๆฉันเป็นคนที่ชอบทำแบบนั้นแหละเซฟไม่ได้บังคับให้พี่ยอมรับนะเซฟแค่กำลังจะบอกว่าใช่ปัญหาที่พี่ก้อยมีอะเหมือนพี่เลยเด๊ะๆ
อืม อืม
แล้วก็เข้าใจไปว่าฉันน่ะฟังไม่ออก
อืม
แต่จริงๆแล้วอะถ้าพี่สังเกตดูนะปัญหาของพี่อะคือพี่อะหยุดฟังเพื่อที่พี่จะไปฟังอีประโยคแรกอะให้ครบถ้วนสมบูรณ์
อืม
ว่าพี่เข้าใจถูกต้องหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นพอมันไม่ถูก
อืม
เอ๊ะ มีแนวว่าจะไม่ถูก หรือมีแนวว่ามันจะฉันจะเข้าใจผิดไหม ฉันก็เลยเลือกที่จะไม่ข้าม ถ้าฉันฟังได้ไม่หมดทั้งประโยคหรือไม่เข้าใจทั้งหมดฉันจะไม่ไป
อืม
แล้วอันเนี้ยถ้าพี่สังเกตดูนะมันไม่ใช่การฟังไม่ออก มันคือการที่เราเลือกไปแล้วว่าฉันจะฟังแค่ประโยคเนี้ย อันอื่น
อืม
ฉันจะยังไม่ฟัง ถ้าประโยคแรกฉันไม่เข้าใจฉัน
อืมไม่ยอมกดข้ามเออ
ใช่ฉันจะไม่ข้ามฉันจะอยู่ตรงนี้แล้วฉันจะไม่ไปไหนถ้าอันแรกฉันไม่เคลียร์อะไรเงี้ย <chuckles> นึกออกเปล่า
เออ พอมันไหลเข้ามาเยอะคือเออใช่บางทีก็ละทิ้งมันเลยนะ
อืม
แล้วก็ หรือบางทีก็คำว่าละทิ้งหมายถึงว่า คือทิ้งแล้วอาจจะพูดกับตัวเองว่าเหี้ยกูฟังไม่รู้เรื่องกับสองคือ
อืม
อันละทิ้งอันเก่าเนี่ยแล้วก็
อืม
อาจจะมาตั้งหลักใหม่อีกรอบนึงอะคล้ายๆประโยคนี้ฟังไม่รู้
ค่ะ
เก็บประโยคอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่บางอันมันก็จะฟังออกแต่ประเด็นคือ
อืม
บางอันหลังมันออกก็จริงแต่คือเราไม่มั่นใจว่า มัน concern เกี่ยวกับอันแรกหรือเปล่าวะก็เอาใจตัวเองว่า สิ่งที่เราแปล มา แปลถูกเปล่าวะ
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย่เออ
ใช พี่ลองดูนะบริบทหรือความรู้สึกที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังอะคือ ประโยคนี้เลยฉันแปลถูกหรือเปล่าซึ่งคำพูดที่ฉันพูดจริงๆอะไม่สิเป็นสิ่งที่พี่ไม่ได้พูดนะพี่พูดเป็นภาษาการสื่อสารว่า เฮ้ย ผิดเปล่าวะ
อืม
เฮ้ย ถ้าผิดเนี่ยไม่โอเคนะเว้ย อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่มันอยู่เบื้องหลังมันไม่ใช่สิ่งที่พี่พูดนะแต่มันเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแปลว่าสิ่งที่พี่ซ่อนเอาไว้อะคือฉันน่ะไม่โอเค
อืม
ที่ฉันจะ ฟังผิดเข้าใจผิดหรือแม้กระทั่งพูดผิด
อืม
เพราะฉะนั้นพอมันไม่ถูก ฉันก็เลยจะไม่ข้าม พูดง่ายๆ การเป็นอันเนี้ยหรือ being อันเนี้ยแหละมันส่งผลในการฟังของพี่มันส่งผลในการพูดของพี่แล้วมันก็ส่งผลต่อความเข้าใจของพี่ตลอดเวลามันเลยทำให้พี่ไม่สามารถฟังได้100%พี่เลยฟังไปคิดไปฟังไปคิดไปฟังไปคิดไปตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการฟังมันก็จะแบบติดๆดับๆติดๆดับๆบางทีก็ถ้าเป็นพี่ก้อยก็คือพี่ก้อยไม่ได้เป็นแบบติดดับนะพี่ก้อยคือลอยไปเลย ลอยไปเลยจนอีกทีหนึ่งคืออ้าวตายแล้วเขาไปถึงไหนกันแล้ววะเออ
พอไม่ทันแล้วเออเออเออ
ใช่
คือใกล้เคียงกันอะ
อืม
ราวๆนี้แหละ
ใช่เซฟเชื้อเชิญให้พี่อะได้ลอง introduction class ว่าทรงที่เซฟสอนน่ะพี่ชอบไหม เออเซฟพูดตรงๆเลยนะมันจะเป็นการทำงานกับจิตใจ โดยเฉพาะเพราะว่าประเด็นที่พี่มีเนี่ยนะคือพี่ไม่โอเคกับความผิดมันเป็นเรื่องของวิธีคิดมันจะไม่ใช่ปริมาณที่พี่รู้มากหรือรู้น้อยมันจะเป็นประมาณว่าอะไรที่ทำให้พี่กลายมาเป็นคนแบบนี้ เออเพราะฉะนั้นพอพี่เป็นคนแบบนี้มันจะไม่เกี่ยวกับว่าพี่รู้มากพี่รู้น้อยแล้วพี่จะสังเกตได้ว่า เออบางทีฉันก็รู้นะไอ้ที่เขาพูดมาคือฉันไม่ได้รู้ทั้งหมดแต่ถ้าดูคร่าวๆเออฉันก็70 70 60-70% ฉันก็รู้แต่ฉันต้องการ100อะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม
เพราะฉะนั้นพอเรามีวิธีคิดรูปแบบหนึ่งมันเลยขับเคลื่อน ไม่ใช่แค่วิธีคิดนะคะวิธีคิดความกลัวแล้วก็ประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาในรูปแบบหนึ่งแล้วมาเป็นเราในตอนเนี้ยมันเลยสร้างให้เรากลายเป็นคนที่ฟังภาษาอังกฤษ แบบนี้แปลภาษาอังกฤษแบบนี้แล้วก็มีวิธีคิดในการใช้ภาษาอังกฤษแบบนี้ การเรียนแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะไม่สบายตัวเพราะว่าเราจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรียกว่ากับวิธีคิดที่เราอะซุกซ่อนไว้ทั้งหมดเลยคำพูดของเราอะเราอาจจะพูดว่า เฮ้ยเออฉันน่ะรู้ไม่พอในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ เออก็คือฉันน่ะ
อืม
ฉันไม่โอเคที่มันจะผิดอันนี้คือสิ่งที่เราซ่อนไว้จะมีวิธีการเรียนที่ต่างไปแบบสุดขั้ว จากที่พี่เคยเรียนมาทั้งหมดทั้งชีวิตเพราะนั้นเซฟเชิญให้ intro เนาะ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก1ชั่วโมงครึ่งถ้าพี่ชอบสไตล์นี้แล้วมันตอบโจทย์พี่เนี่ยแล้วถ้าพี่ทำการบ้านอยู่จนครบจนจบคอร์สเล่นทุกอย่าง
อืม
ทำตามที่เซฟบอกมีอะไรก็ถาม <chuckles> ทำเล่นเกมเต็มที่อะเซฟรับรองเลยว่าพี่จะได้ผลลัพธ์ในแบบที่พี่ก้อยได้
The English language part, I think I can understand easier than before.
อืม
I mean, when I watch Netflix, and yesterday also, I investigate myself and I understand English more than before quite much.